สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้าๆนะครับ มื้อนี้นะครับ แถวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นอาชีพใหม่ดาวรุ่งนะครับ กำลังฮิตกันเลย ไปเป็นทีมงานเป็นแก๊งเลยนะครับ มีเครื่องตัดหญ้าคนละอันนะครับบางทีมงานก็ห้าเครื่องหกเครื่อง บางทีมงานก็สองเครื่องสามเครื่องแหน่นะครับ มื้อนี้ก็เลยสิพาไป เบิ่ง เพิ่นไปตัด เอาเครื่องตัดหญ้าไปสองเครื่องนะครับอาชีพที่ว่านี่ก็คืออาชีพตัดข้าวนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับกำลังฮิตกำลัง ตัดกันแทบทุกเจ้านะครับแถวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ บ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นตัดบ่นะครับ ทางนี้กำลังนิยมกันเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องไป นี่แหละครับพี่น้องถึงหน้าแล้วนะครับหน้าที่ กำลังสิมาตัดแล้วนะครับ โอ้ลมเย็นดีขนาดนะครับ ลมอย่างเย็น ครับ ทีมงานร่วมตัดฮอดพุ่นละ ผู้หนึ่งนะครับเติมน้ำมันอยู่นี่ เติมแล้ว เครื่องอีกเครื่องนึงลงหน้าแล้วครับจักไรนี่แหละ
ดีเลย
สี่ไร มีน้ำอยู่ด้วยครับ น้ำประมาณครึ่งแข้งนี่แหละครึ่งหน้าแข้งนะครับ อาชีพใหม่นะครับอาชีพดาวรุ่งครับ มีหลายทีมงานนะครับอันนี้ผมมาติดตามทีมงาน น้อง สร้างแองนะครับ สบายเลยเนาะ สบายเลยสันดอก หัวจักตัวเยอะ โอ้ ใบเขามันกินบ่
ตัวนี้ก็ให้หาหมื่นก็ขายอยู่
โอ้
เดี๋ยว
มีราคาตัวนี้
เดี๋ยวแม่ก็มีเข้ามา
อืม
ตาเลี้ยงมันหาแม่พอ
อืม
สี่หมื่นซื้อตัวนี้มายังสี่หมื่นบาท
ซื้อมาเท่าใดได้ห้าหมื่นละ
ซื้อมาสองหมื่นกว่า
อุ้ย
เต็มเต็มทั้งแพงแต่หน่อย
โอ้
ใช่เองเลยซื้อตัวหน่อยเอง
กำไรเน้นๆแล้วตัวนี้ ใบเขามันบ่กินบ่
ที่กันนะว่าเอาการตรวจ
โอ้เนาะแม่นอยู่ หมาผู้ใดนั่น
น้องหอย
ฮึมันคือลงน้ำดีแท้
ว่าประกวดทาง
โอ้สร้างแหลมไปยังเนาะสร้างแหลม สตาร์ทบ่ทันได้ติดอยู่ โอ้ลุยอย่างดีนะครับ
คนเอาไปซื้อเครื่องเก่าเขาบอกกินเสียเงินไปซื้อมาแล้วเพิ่น
อืม
เครื่องเก่าเน่าหมด
บ่แม่นข้าวหน้าปังกันบ่มัน เฟืองหน้าปีแต่ก่อนแม่นบ่
เตาไม่เน่าก็เครื่อง
โอ้ โอ้เส้นแหลมติดแล้วเว้ยทึกติดทึกควัน สิมีปลาอยู่เลยเนาะ เสียงปลาเต้นอยู่ จับจับจับ อาจจะเป็นเสียงปลาบ่อน ครับกำลังลุยเลยครับ โอ้งานหน่อยๆเป็นตาหักแต่งานนะ ตัดหญ้าให้พร้อมตอนนี้ ทีมงานนี่บริการดีนะครับตัดหญ้าให้พร้อมนะครับ ตั้งเองโอ้หญ้าก็งาม งานนั้นก็แม่นบ่ งานนั้นก็แม่นบ่ ปาด ยาวไปเลยนะครับ คืออาชีพใหม่นะครับอาชีพใหม่ดาวรุ่งนะครับ กำลังมาแรงเลยครับ อยู่บ้านนี่มีหลายทีมงานมากเลยนะครับ ทีมงานวัยรุ่นนี่ออกเครื่องตัดหญ้ามา ผู้ละเครื่องผู้ละเครื่อง แล้วก็ไปเป็นทีมงานนะครับรับงานเป็นทีมงานดิแต่ว่า อันนี้เพิ่น ตัดให้คนรู้จักนะครับ ก็เลยมันสี่ไร่มันบ่หลาย ก็เลยมากัน สองเครื่อง อาชีพใหม่ แถวรัตนบุรีสุรินทร์นะครับบ่รู้ว่าทางจังหวัดอื่นสิมีบ่นะครับ ทางจังหวัดอื่นเพิ่นสิฮิตตัดข้าวกันบ่ แต่ว่าทางนี้ ฮิตตัดกันแฮงนะครับ เพิ่นว่าตัดแล้วมันสิมันสิบ่ล้มบ่ เวลาลมมามันสิเป็นมันสิต้นแข็งนะครับมันบ่ล้ม ตัดแล้วก็สิรอน้ำ รอน้ำมันก็สิงามขึ้นคือเก่าแหละครับบ่เสียหายนะครับ มีแต่มันสิดี น้ำมากก็หว่านปุ๋ยบัดนี้งามขึ้นกว่าเก่า นี่นะครับทุ่งนาทางบ้าน เป็นทุ่งใหญ่ไปเลยเลยครับนี่ ทุ่งเลี้ยงงัวผมตะกี้ เติมพลังครับ กินเอ็มร้อยห้าสิบแล้วทั้งนั้น ครับเติมพลังแล้วก็ต่อครับ เออแน่นอนเว้ย โอ้เป็นตะมวนบ่ครับพี่น้อง แอนแอนแอนไปเลยนะครับ ตัดเป็นนาเป็นนาไปเลยนะครับ นี่ครับอีกเครื่องนึงข้างหลังนะครับ เช่นแหลม กำลังตามมาติดๆนะครับ งานฝุ่นก็ประมาณไร่กว่า ไร่กว่าบ่ไร่กว่าหรือสองไร่ ไร่กว่าเนี่ยแหละมั้งครับไร่เกือบสองหมดละงาน งานที่ตัดแล้วครับ เรียบร้อยครับงานนั้น เสร็จแล้วก็จะมาทางนี้บัดนี้ ก็จะมาเริ่มตั้งหน้าทางนี้ใหม่นะครับ ยาวไปเลยนะครับ โอ้งานไหวแข้ง ขา นะครับ เครื่องนี้คือดังแน่นดีนะ เป็นเครื่องของสร้างนะครับ สร้างแหลม โอ้เขาดีเลย นี่ครับ ทุ่งนาอีกด้านหนึ่ง มีปลาแล้วล่ะครับ ยินเสียงปลาบอลแล้ว น้ำมันลึกน้ำนาใส่เบ็ด เจอกันละ แต่ว่าอาจจะบ่ทันตัวใหญ่ ถ้าพูดเพิ่นเฮ็ดข้าวก่ำ ดำคือมึมเพราะว่ามันหยังผมแนมไป เฮ็ดนาข้าวก่ำนะครับ เบิ่งข้างหลังครับตัดมาแล้วนะครับแปลนดีปานหยัง มาแล้วบัดนี้ สร้างหยัง เขาใหญ่เขาสูงมันก็สิตัดยากแน่นะครับ ส่ำนี้ก็ถือว่า เขาใหญ่เติบแล้วเขาสูงเติบแล้วนะครับ ตัดแล้วก็รอน้ำ รอฝนมาจักหน่อยใส่ปุ๋ยแป๊บเดียวครับใหญ่ขึ้นขึ้นคึบคือเก่า ผู้คนมาหอบให้งัวก็มีนะครับ งัวก็กินดีอยู่ แต่ว่าตอนนี้หญ้าหลายแรง อย่างดีครับ เรียบร้อย ทางอื่นมีบ่เนาะพี่น้องอ่าหน้าทางอื่นเพิ่นตัดบ่นะครับ ขออนุญาตสอบถามคอมเมนต์ตอบมาได้เลยครับ ผมก็อยากรู้คือกันผมเห็นแต่แถวบ้านผมเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดตัดข้าวนะครับ ไปทางอื่นผมก็บ่ค่อยเห็นเดะ มาแถวสุรินทร์รัตนะนี่แหละ เห็นเพิ่นตัดกัน แต่ว่าก็เพิ่งสิมาตัดหว่าง จักปีบ่ทันฮอดสองปีปีสองปีนี่แหละ สองปีที่แล้วนะครับเพิ่งเฮ็ดกันแต่ว่าปีนี้โอ้ เครื่องหลายแรง หลายทีมงานแรงนะครับ ตัดแทบทุกเจ้า ยกเว้นนาดำนะครับเพราะว่านาดำก็ ตัด ใบกามาแล้วเนาะ นี่ก็สิ หน้าหว่านนะครับก็สิพยายาม อิหยังเกาะ ลอกเลียนแบบนาดำให้มันเหมือนที่สุดติตัด ตัดกล้า ตัดต้นข้าวให้มันเหลือจักครึ่งให้มันแข็ง มันออกใบใหม่มันก็สิงามจั่งซี้นะ สาวหาบกล้ามาสามข้าวนะครับ อืม ปลาแห้ง พ่อเราบ่หยะ เฮ้อได้นกยังนะ
พัฒนา
อุ้ย
เอาไปเลี้ยงไว้กันเลย
โต
ว่าแท้ประตูได้เดี๋ยวนี้
โตแม่คือตัวลูกมัน
โตแม่มันล่ะ
เดี๋ยวมันบินได้แล้วมันเปลี่ยนถือรถตั้มนะเว้ย
มันถือรถตั้ม
โอ้
ปีกหักมันหัก ว่าใช่ประตูเลี้ยงเนี่ยประตู
สร้างว่า
เอาไปเอาไปเลี้ยงกัน
นำหาประตูบ่เห็น
อืม
บ่เห็นอยู่เฮือน
นกเขาไม่ใช่นกเรา
โอ้
ยาวกว่าคุณได้ พูด มันปล่อยย้อนไป
อันนี้จักไรสร้างหยัง
สีอะไรครับประมาณสีอะไรครับ
สี่ไร
ไรละสองร้อย
ไรละสองร้อยป่ะ
ไอ้สองร้อย
เอ้าคือลดลงเพราะหันคือว่าสองร้อยห้าสิบ
เอารถรถอันช่วงนี้โควิดโควิด
อันนี้สี่ไรนะครับพี่น้อง
สุดพุ่นแล้วครับคุณ
ไรละสองร้อยไรหนึ่งนี่กล้าได้บ่น้ำมันนี่หมดประมาณจักบาท
โอ้ยกะกะ
ห้าสิบบาทได้บ่
บ่
ไรหนึ่ง
บ่ถึง
บ่ถึงมันบ่ โอ้
มันยี่สิบเดี๋ยวมั้ง
อืมเอาสามไรห้าสิบบาท
อืมนี่ซื้อซื้อมาหน่อยที่มันซื้อ
น้ำมันนะ
มันเอ้ยถังเก่าเลยถังติดมาเลย
นี่นะครับ ไร่ละสองร้อยนะครับ น้ำมันก็จะหมดประมาณ
ร้อยกว่าบาทร้อยร้อยนึงนะ
ร้อยกว่าบาทสี่ไร่เนี่ยนะ โอ
ร้อยหนึ่งเพราะว่าเก่าเก่าไรเบิดร้อยหกสิบ
้ เก่าไร เก่าไรเงินเท่าไหร่ พันแปด
ตั้งแต่
หมดร้อยหกสิบปะโถ กำไรครับกำไรถือว่า เป็นอาชีพ อาชีพใหม่ดาวรุ่ง แถว สุรินทร์รัตนะบ้านเฮานะครับ บ่รู้ว่าทางอื่นสิมีบ่ พี่น้องคอมเมนต์ตอบมานำแหน่เด้อครับ อาชีพใหม่ดาวรุ่งตัดเขานะครับ วัยรุ่นแถวนี้สิมีเครื่องตัดหญ้าผู้ละเครื่องผู้ละเครื่องนะครับมีเป็นทีมงานครับ
ผู้ละเครื่องสองเครื่องหมดแล้วบอกเขาเลย
สองเครื่องก็มี
ผู้ละเครื่องสองเครื่องอะไรคือว่าสำรองคือว่าได้
อืมอะไรสำรอง
อะไรอะไรนอกเขาใส่เครื่องสำรองต่อ
ถือว่า
บ่ให้ขาดต้อน นำอย่างเดียว
บ่ให้บ่ให้บ่ให้งานสะดุดวันเถอะ ถือว่าออกมาแล้วคุ้มเนาะเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเนาะ
อุ้ยเครื่องเดียวนี่ เอาออกมาแล้วปีแรกคุ้มแล้ว
อืม เอาเท่าใดราคาเครื่องตัดหญ้านี่
แล้วก็เครื่องส่งอันทีหนึ่งหนึ่งสองพัน สองพันสี่
สองพันสี่ สองพันสี่ก็ตัดเขาจัก สิบไร่ คุ้มแล้วครับ ใส่สิตัดหญ้าให้งัวอีกโอ้สารพัดประโยชน์นะครับ เอาละครับอีกบ่โดนครับสี่ไร่เดี๋ยว
กินของง่ายกินของเขาง่าย
เออเขาง่ายแล้ว ลงทางจักหน่อย ก็ น่าสิแล้วเรียบร้อยนะครับ สี่ไร่ สี่ไร่กับแปดร้อย ไปครับสร้างแองลุยต่ออันนี้ยังไม่ทันได้กินของง่ายนะครับ เอาน้ำมันไปเติมเครื่องแล้วก็ลุยต่อ โอเคครับพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง จบคลิปไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะนี่คืออาชีพใหม่นะครับอาชีพดาวรุ่งสำหรับวัยรุ่นแถวรัตนบุรีสุรินทร์นะครับตัดเข่านะครับอาชีพตัดเข่าขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับขอบคุณครับ